สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้จะพาทุกคนมาลุยกิจกรรมใหม่ต้อนรับวาเลนไทน์ช็อกโกแลตเพื่อทุกคนมาดูกันว่ากิจกรรมเล่นยังไง และของรางวัลมีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไป1ล้าน sub ด้วยนะจ้า ซื้อพลังงานดีกว่า พลังงาน เอาเห็นหมดทำไงดีวะเนี่ย 24 Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย แถมโปรโมชั่นลดราคา มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%แพ็ควันพันแมนเราก็มีนะ นี่ไง โคตรถูกบอกเลย แถมใส่คูปอง morming ได้ส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยอุ้ย เข้าไวจัด อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming แน่นอนวันนี้ก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม yggdrachronicle เนี่ยครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปวันนี้ เราจะพาทุกคนมาลุยกิจกรรมใหม่นะครับกับกิจกรรมช็อกโกแลตเพื่อทุกคนเนี่ยมาดูกันว่ากิจกรรมเล่นยังไง และของรางวัลมีอะไรบ้างเนี่ยแต่ก่อนที่ไปรับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับค่ะประมาณ 70,000 ก็จะ 1 ล้านแล้วนะครับแล้วก็ช่องเรามีสมาชิกเพียงเดือน20 บาท 35 บาท 50 บาทเผื่อใครกลัวพลาดคอนเทนต์ฟรีไฟ Roblox One Punch Man แล้วเกมอื่นอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาได้เลยนะครับมีชื่อเขียวก็สติ๊กเกอร์เท่ๆใช้นะครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆนะครับสามารถไปเติมได้ที่ 24 Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับนี่เราก็มาดูในส่วนของกิจกรรมก่อนเนี่ยกิจกรรมก็จะประมาณนี้นะมีบันนี่ด้วยนะบันนี่คาริสนะคือน่ารักจัดเนี่ยแล้วก็ต้องมาเช็คที่ร้านค้าเนี่ยว่ากิจกรรมเนี่ยมีของอะไรให้เราแลกบ้างนะก็จะเป็นชิ้นส่วนคาริสวาเลนไทน์นะครับตัวเนี้ยคือเขาเพิ่มเข้ามาในตู้แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากเปิดนะเอาเป็นว่า EP หน้านะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดตัวละครใหม่อย่างคาริสร่างวาเลนไทน์ให้ทุกคนได้รับชมนะแล้วก็จะมาแลกเศษเนี่ยแล้วก็จะมีตั๋วความทรงจำของคาริสเนี่ยมีหินวิญญาณของคุณป้าคีโมโหนะอันนี้จะเป็นคู่หูนั่นเองเนี่ยแล้วก็ผลึกอีกด้าเนี่ย50 เศษเลยนะคือผมได้ทำการแลกไปแล้วเนี่ยก็จะมีนี่ ของวาเลนไทน์ที่เอาไว้ตกแต่งบ้านนะครับแล้วก็จะเป็นตั๋วอัญเชิญวาคิลี่นะครับ5ใบแล้วก็ตั๋วอัญเชิญคู่หูอีก5ใบก็จะเป็นเหรียญต่างๆ แล้วก็เป็นพวก Elemental ระดับสูงนะครับที่สามารถมายัดได้ก็เป็นพวก EXP แล้วก็เป็น a l e ต่างๆนะวิธีการเล่นก็ไม่ยากนะให้เราทำการเนี่ยกดเข้ามาอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ map เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะมีแค่ map เดียวเนี่ยแล้วก็จะมี stage ย่อยให้เราลงเนี่ยเราก็ลง stage ย่อยเนี่ยเพื่อที่จะเคลียร์ quest เนี่ยของ stage ย่อยนะพอเราเคลียร์ quest เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการเนี่ยครับมาตีบอสเนี่ยกับคุณป้าขี้โมโหนะครับบอสก็จะเป็นคุณป้าขี้โมโหเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ 1 2 3 4 5เนี่ยแล้วก็จะมีระดับยากนะจะเป็นช็อกโกแลต slime นะอันนี้คือยากจริงนะอันนี้ไม่โม้นะอันนี้คือไม่โม้นะวิธีการเนี่ยก็คือลุยด่านปกติทั่วไปก่อนนะครับแล้วก็ พอถึงด่านบอสเนี่ยเราก็มาทำการตีบอสเดี๋ยวผมจะพามาตีบอสนะครับฟึบมานี่คุณป้าคิโมโหนะกดเลือกทีมไปเลยนะครับฟึบโอเคใช้เป็นทีมปกติของผมนะที่ผมเซตไว้ก็จะประมาณนี้นะฟืบแล้วก็มาหัวกับคุณป้าขี้โมโหนะครับบอสระดับกลางของเราเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปลุยระดับยากนะครับก็คือของรางวัลเนี่ยมันดีนะสำหรับผมไอ้ผลึกอิกด้า50 อันเนี่ยก็คือดีแล้วนะแล้วก็มีตัวอัญเชิญคู่หูตัวอัญเชิญวาคิลี่ต่างๆนะครับที่เราสามารถเนี่ยนำไปเปิดตัวละครได้นั่นเองนะครับแล้วก็ EP หน้าเดี๋ยวผมจะมาเปิดตัวละครใหม่ล่าสุดอย่างคาริสร่างบันนี่วาเลนไทน์ให้ทุกคนได้รับชมนะว่าความสามารถมันทำอะไรได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันนะผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยในหน้ากิจกรรมเนี่ยที่เขาให้แลกของอ่ะก็มีเศษคาริสถึง50เศษแล้วนะ พอเราสุ่มเสร็จเนี่ยเราก็มาทำเป็น4ดาวให้ได้ไงเราก็จะโหดขึ้นเนี่ยเราก็ได้เวลาฟึบนี่ซันเดียของผมเนี่ยปล่อยไฟหนึ่งที่นี่แล้วก็เผาไหม้ไปเนี่ยอ่ะ เข้าสู่ turn ของคุณป้าขี้โมโหขี้โมโหจริงนะดูดิกระทืบเท้าแล้วก็มาชี้เนี่ยมาชี้หน้าเรานะแต่ว่าเขาก็ติดไฟนะแล้วก็ติดสถานะไปแล้วก็เลยโดนสถานะไฟของผมไปเนี่ยแล้วก็ฟุบสับไปหนึ่งทีนะครับจากอิตกาให้ติดสถานะเสียเลือดแล้วก็ปล่อยพิษไปหนึ่งทีนะฟึบแล้วก็คุณป้าขี้โมโหเนี่ยเข้ามากระทืบเท้าอีกหนึ่งทีฟึบแล้วก็กระทืบเท้าอีกหนึ่งทีแล้วก็โดนสถานะไปหูยแรงจัดนะคือปางตายนะคุณป้านะครับแล้วก็สับไปอีกหนึ่งทีนะครับจากอิตกานะครับแล้วก็คือติดสถานะเสียเลือดนะครับแล้วก็ได้เวลาเด้งเลือดให้กับเพื่อนเนี่ยฟึบแล้วก็คู่หูทำงานแล้วก็สับอีกหนึ่งทีจากอิกานะคุณป้าเข้าไปทิ่มที่อิกาเนี่ยแล้วก็ได้เวลาเนี่ย turn ของเรานะโอ้ turn ของคุณป้าก่อนนะเดี๋ยวคุณป้าจะตายไหมนะโบ๊ะหูเสียเลือดด้วยแล้วก็ติดพิษด้วยนะครับแต่เกือบมองเท่งอยู่นะแต่ว่ายืนได้นะครับแล้วก็คู่หูสับไปหนึ่งทีนะฟึบแล้วก็สับไปหนึ่งทีนะติดน้ำแข็งกันนะครับแล้วก็ได้เวลาระเบิดนะจากแซนเดียตรัมเข้าไปหนึ่งทีนะติดเผาไหม้แล้วก็เผาไหม้หนึ่งทีนะแล้วก็คำรามไปหนึ่งทีแล้วติดไฟฟ้านะคือทีมผมนี่คือสถานะแบบเน้นๆเนี่ยเย้ คุณป้าเนี่ยไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะสำหรับผมนะผมคิดว่าทีมของทุกคนน่าจะผ่านได้นะสำหรับคุณป้านะพอเราผ่านเนี่ยเราก็ได้ของนะครับแล้วก็นำของนี่แหละที่เป็นแลกในร้านค้านะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของยากกันบ้างนะยากคือยากจริงนะผมก็ไม่ไหวนะเอาแบบปกติทั่วไปแล้วกันนะแล้วกดเลือกทีมมาฟึบเป็นสลามนะเป็นช็อกโกแลตสลามนะฟึบอ่ะตอนนี้ก็รอหน้าโหลดสักครู่นะครับฟึบ โอเคโอเคมายังมาแล้วเนี่ยมาเห็นไหมมันมีแบบภูมิคุ้มกันแล้วคือมันตีหมู่ด้วยนะมี stun ด้วยนะไอ้ตัวเนี้ย แล้วก็ไฟฟ้าช็อตไปหนึ่งทีแล้วก็ไฟฟ้าช็อตอีกหนึ่งทีเนี่ยแล้วก็สับไปหนึ่งทีนะครับไล่เวลาเนี่ยฝั่งของ monster มาแล้วนะฝั่งบอสนะเห็นปะดูดิมันปล่อยช็อกโกแลตมารัวจัดนะคือเราโดนด้วยโดนยิงด้วย มันโหดจัดนะฟึบแล้วก็มารู้ๆนะ buff โลให้กับเพื่อนแล้วก็สับไปเนี่ยคู่หูของเรานะแล้วก็คำรามเนี่ย buff ให้กับทีมของเราแล้วก็สับไปจากอิกานะครับแล้วก็ได้เวลาอิกาอีกทีที่ตั้มบัมเข้าไปเนี่ยที่หัวเนี่ยแล้วก็ติดสถานะเสียเลือดไปนะจังหวะนี้บอสเนี่ยฟุบนี่ครับยิงมาอีกแล้วนะปุ๊บแล้วก็บุบโหเห็นปะเห็นป่ะมันตีหมูนะมันตีหมูมันโกงจัดเลยนะบอสอะแล้วมันยากด้วยนะครับแล้วก็สับไปหนึ่งทีนะครับแล้วก็ได้เวลาอีกกลางเราตั้มเข้าไปนี่ครับแล้วก็นี่ครับติดสถานะเสียเลือดแล้วก็ปล่อยสถานะเห็นไหมลด debuff เนี่ยครับลด debuff จากฝั่งเราไปอีกหนึ่งที ปึ๊บแล้วก็ฝั่งของสตูนะบากหูดูมะนาวเห็นนะมะนาวเลื่อยฟันแล้วติด stun นี่แหละที่ผมบอกผมไม่ไหวนะเห็นปะแล้วผมก็โดนสถานะจากมันด้วยนะทำให้เลือดผมลดเนี่ยแล้วผมก็ปล่อยสถานะคืนนะเผาไหม้แล้วก็คู่หูเผาไหม้อีกทีแล้วก็คำรามให้ติดอัมพาตนะครับแล้วก็ได้เวลาเด้งเลือดนะครับจากแพทริเซียของเรานะครับแล้วคู่หูเข้าไปสับแล้วก็เข้าไปสับอีกหนึ่งทีนะครับเรียบร้อยนะครับตอนนี้เข้าสู่ turn ของบอสนะครับปึ๊บบอสก็เข้ามาไล่ปึ๊บโหเอาเลื่อยมาฟันเนี่ยนะติด stun เลยนะครับแล้วก็มันก็ปล่อยมาเย่เย่ เย่ คือมันมีสถานะไงแล้วมันก็ทำให้เราอ่ะ stun ได้นะแล้วมันก็โจมตีแรงเลยนะในส่วนของบอสระดับยากนะแต่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะผ่านได้นะ พอเราทำการแนวตีบอสระดับปกติเนี่ยแล้วก็ระดับยากเสร็จใช่ไหมเราก็เอาแต้มแนวที่เราได้มาเนี่ยมาแลกเศษเนี่ยมาแลกเศษที่หน้าร้านค้าเองเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะของมันก็ดีเนี่ยเพราะว่ามันมีชิ้นส่วนตัวละครใหม่ให้แลกนะครับถึง20เศษเนี่ยแล้วก็มีเศษคู่หูนะสำหรับใครที่คู่หูน้อยเนี่ยก็สามารถมาแลกเศษคุณป้าขี้โมโหได้นะครับแล้วก็อย่าลืมแลกตั๋วอัญเชิญวาคิลี่กับตั๋วอัญเชิญคู่หูด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสำหรับผมนะผลึกอิกด้านะครับอันนี้คือจำเป็นนะเพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยมีเศษนะครับแล้วก็ไปยัดตัวละครให้เป็น3ดาว4ดาว5ดาวได้เนี่ยพอเป็น5ดาวเนี่ยก็ต้องใช้เศษอีกเนี่ยเพราะว่าเอาเศษอะไปทำอาวุธเฉพาะเองเนี่ยให้มันเป็นอาวุธดาวม่วงนะครับทีมของเราก็จะโหดขึ้นนะครับนี่คือกิจกรรมต้อนรับวันวาเลนไทน์เนี่ยของเกม yggdrachronicle นะครับนั่นคือกิจกรรมช็อกโกแลตเพื่อทุกคนนั่นเองเนี่ยผมก็ได้ทำการสรุปให้ทุกคนได้รับชมเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ EP หน้านะครับผมจะมาเปิดตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับอย่าง Bunny Girl คาริชนะครับบอกเลยว่าสวยจัดนะEP หน้านะอย่าลืมนะใครที่อยากเห็นแนวตัวละครใหม่ว่าความสามารถทำอะไรได้เห็นไหมโหเซ็กซี่จัดเลยนะต้องจัดนะแบบนี้คือพลาดไม่ได้นะต้องจัดนะครับไม่มีไม่ได้แล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยครับแล้วก็ EP นี้ผมก็ได้ทำการรีวิวกิจกรรมใหม่ทุกคนได้รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่าลืมมาเล่นแล้วก็มาแลกของกันให้ครบแนวก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์แนวขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบเนี่ยครับแล้วก็ใครเนี่ยครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะสามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับอย่าลืมส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไป1ล้าน sub ด้วยนะครับขาด 70,000 นิดๆนี่ครับก็จะ1ล้านแล้วนี่ครับสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้า bye bye ครับผม